เอาไปแล้ว มาแล้วไปแล้วอี Judy ไปไหน มานี่ดิ ว้าย ดูสิลุ้นสิแม่จะซื้อหนมให้ไหมวันนี้ ไลฟ์สดนะคะ ไปอะไรน่ะ โอ้ย Judy
ฝาแฝดมา มาในเมืองบ่อยไหม
อืม
ฮะ ไม่บ่อยหรอ ซื้อหนมที่อเมซอนไปฝากแม่ ยังไม่ได้ซื้อนะนี่ของเรา
Judy ไม่กินขนม
อือหือ
Judy สำรวจตรวจสอบอยู่
หวานห้าสิบแทบไม่หวานเลย
ก็ดีแล้ว
ใช่ ต้องฝึกกินเข้าไว้ เพราะว่าเราจะไปกาแฟ
สวัสดีครับ ลูกไม่อยู่ พ่อเข้าจอแทน
อืม เมื่อวานนี้ก็ซื้อให้ยายอันนี้แล้วทีนี้ยายน้าปูกินหมดเลย
กะหรี่
ก็เลยปั้นขีบ
หืม
ปั้นขีบ
ไม่เรียกว่ากะหรี่ละ
อืม
กะหรี่ปั๊บไม่ใช่ ดูดิ
เฮ้ยสิบเอ็ดคนดูแล้วสวัสดีค่ะ มากินขนมด้วยกันนะคะนี่ค่ะอืม นี่ค่ะปั้นคลิปค่ะครับปั้นคลิป
เปลี่ยนค่ะแม่ Judy เป็นฝรั่งแล้ว
Hi guys, today we have ปั้นคลิป sweets and we have uh, green tea iced coffee. No, this is coffee, but it is green tea. Yes, come and eat with us. Thank you. พอแล้ว ไม่อยากเจอ
อ๋อ
skill
ท่องมาได้แค่นี้
<laughs> skip skip เออ
ว่า ใครทำมันหล่นเนี่ย มีรูปป่ะ
อืมอะไรอ่ะ
ห้างแตน ไม่ไม่ต้องว่ามันไม่เห็นมืด นี่นี่ห้างแตนมันจะห้อยอย่างนี้นี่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 ห้อย
อืม อืมไม่โฟกัสเลย
มันก็เห็นโปมือไง
อืม
มันจะมีหนอน หรือเปล่าอ๋อมันมันหางแล้วมันตายแล้วไปหมดแล้ว ห้างแตน แต่อี
รังแตน
แล้วอี Judy มันอยู่ไหน เดินก็ไปสวนหลังบ้านหลังร้านเขาแล้วก็หายไปเลย
อืม
Judy เอาไม่มาเลย เขาก็เอาฝาให้ถึงเบอร์มา ฝามาตัวใส่ผงชูรสใส่ข้าวคั่ว
อืม น้าปูก็บอกอยู่ว่าจะเอากล่องนี้ไปใส่ ชูรสมาจาก
อ่ะ เพราะงั้น ก่อนอื่นใด เพื่อความสะอาด เราต้องรีบลอกติ๊กเกอร์
อุ้ยเขาลอกเขาใส่มาตั้งเป็นชาติแล้วจะไปรีบอะไรล่ะ
ไม่ เวลาทำความสะอาดมันจะได้ไม่ นั่นไง เดี๋ยวนะ
เอาไดมาเป่าแล้วก็ดึงออกง่ายกว่าไม่มีคราบด้วย ให้กาวมันละลายไป
ของมันจะละลายไหม
อืมไม่ไม่ เขาทนความร้อนค่ะ
อ่าได้มั่งได้มั่งไม่ได้มั่งก็ยังดีกว่า
อืม
ก็ยังดีกว่าปล่อยให้ในนี้มีอยู่เนี่ย ไม่ได้นะรู้สึกแบบว่ามันจะสกปรก มีคราบอยู่นิดหน่อย
เดี๋ยวไปแวะเซเว่นนิดนึง ซื้อของไปฝากน้องหน่อยมีงบอยู่
เห็นว่าไม่ไปหามันไงมันไม่อยู่บ้านเราไม่ต้องไปฝากมันหรอก ไหม แม่มันก็ไม่ได้เป็นกรรมการ
เนาะ
ด้วย มันจะไปหามันไม่อยู่บ้าน อยากซื้อก็ซื้อ นะ แต่ว่าหิวข้าวไหม
หืม
หิวข้าวไหม
ไม่ค่อย เมื่อวานที่กินตั้งบ่ายเนี่ย ไปตั้งนานแล้วแหละไปแบบ ไอ้พลอยน่ะตอนมันบอกว่าน้ำไม่ไหลหนูก็ต้องรอมันอีก ก็เลย ไปไปตอนแรกจะออกเก้าโมงป่านนี้เก้าโมงครึ่ง ก็ไปแล้วทีนี้ ก็ไม่แล้วเพราะว่าน้องมันไปถึงก็บอกว่า เออหมายังยังไม่ได้แมวน่ะยังไม่ได้ที่ทำนะมันบอกว่าโทรไปแล้วไม่ติดก็เลยจะไปจะไปที่ร้านเองว่าสันไปถามก่อน ป่านนี้ ก็เลยเข้าไปถามเอาวันนี้อยู่ร้านอรุณประเสริฐใช่ไหมที่เล่าให้ฟังแล้วทีนี้ เขาก็บอกว่าแมวต้องอดอาหารมาก่อนนะแต่ถ้ายังไม่อดมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอดให้เออ คือวันนี้ตอนเช้าน่ะมันก็ไปเอาแมวแล้วเออก็คือเข้าไปที่ร้านน่ะสองรอบเลย ก็เลยนานกว่าจะได้ไปร้านซื้อของกับทำผมหนู
เอา Judy ไปนานเกินแล้ว
ไปไกลแล้วนะมันมีบ่อน้ำอะไรข้างหลังด้วยป่ะ
เอา เอา ขอโทษท่านผู้ชมนะคุยกันเพลิน Judy หายไปเลยหายไปหลังบ้าน ขออนุญาตไปตามหา Judy ก่อนนะครับสวัสดีครับ เอาไม่ใช่